สนับสนุนโดย สิงห์ Discover ห้าร้อย แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน New Camry และ Camry Estremo สัมผัสใหม่แห่งความภาคภูมิ มูลนิธิรักไทย เอ ไอ เอส ชีวิตในแบบคุณ มิชลินขับเคลื่อนสู่อนาคตที่ดีกว่า เครื่องดื่มบิ๊กโคลาธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ
ผมเห็นคุณพูดถึงโคกหนองนาโมเดลครับ
มันคือรูปธรรมของหลุมขนมครกครับประเทศเราเนี่ย
คือมองมองประเทศเราเป็นแผ่นดินไปถ้าเรามีหลุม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 น้ำมามันก็
หลุมหลุมหลุม มันก็จะเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
กัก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 อ่า
น้ำท่วมใหญ่ที่จะเกิดขึ้นที่กรุงเทพเนี่ย
ก็จะไม่เป็น
มันก็จะไม่มี
ครับ
เราต้องทำให้ที่ตรงนั้นเนี่ยได้ประโยชน์ขึ้นมาด้วยโคกก็คือการขุดดินจากหนอง
ขุดหนองก่อนได้ดิน
เอามาถมไว้เอามาปลูกผัก
เอามาถมเป็นโคก
เลี้ยงสัตว์ปลูกที่อยู่อาศัยส่วนหนองที่เราขุดไปเนี้ยเราสามารถเลี้ยงปลาได้
อืม
เราสามารถทำคลองไส้ไก่ได้เพื่อจะทำให้พื้นที่ตรงนั้นน่ะชุ่มชื้น
ครับ
สามารถปลูกอะไรก็ได้นาถมคันนาให้สูงสักหนึ่งเมตรนะครับเราก็จะสามารถเก็บน้ำไว้ได้เราจะได้สองอย่างเลยฮะเก็บน้ำได้ ปลูกข้าวได้
น้องบอยไปทำไปเจอใครแล้วไปทำอะไรต่อครับ
ผมไปเจอพี่วิเชียรครับเราให้ฉายาเขาว่าวิเชียรคนมีใจ
โอ้โห
อยากให้นามสกุลนี้เขาเพราะว่าจุดเริ่มต้นของเขาคือการที่จะทำที่เขาทำอยู่ปัจจุบันเนี่ยเขาต้องเริ่มจากใจเขาก่อน
ทำไมทำไม อืมอ๋อ
ตัวพี่วิเชียรเองเนี่ยเขาจะไปถือว่าเป็นเซียนปลาเคยทำที่นามา
ครับ
แล้วตรงนี้เอามาขุดเป็นหนองน้ำเพื่อที่จะเลี้ยงปลาอะไรเงี้ยครับ
ครับ
และเป็นปลานิลที่แบบอร่อยที่สุดในโลกอะฮะไม่คาวไม่เหม็นแล้วแบบ
อืม
โหกินเพลินอะผมชอบตรงกินนี่แหละ
หมดตรงพี่บอยมาเนี่ย
เพลิดเพลินมากเลยฮะ
มีความสุขมากเลย
คือเขาเป็นตัวอย่างของการเมื่อมีใจแล้วมันทำได้เห็นจริงๆ
เขา ถูกต้องครับเขาก็ใช้ภูมิปัญญาและศาสตร์พระราชานี่นะในการดูแลปลาไป
อืม
และปลาตัวนี้ก็สามารถที่จะสร้างรายได้กับเขา
บอกให้น้องๆพี่ๆสามคนดูเป็นแบบอย่างด้วยว่าคุณสามารถ หาผู้ร่วมโครงการให้อาจารย์ยักษ์ได้เป็นคนแรก
มีครับ
จริงไหมครับ
จริงครับก็ได้
ต้องให้อาจารย์ยักษ์มาขอบคุณคุณเป็นการส่วนตัวไหม
เออไม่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 โอ้โหอย่าขนาดนั้นครับอย่าขนาดนั้นพี่
เอาไม่ต้องขนาดนั้นใช่ไหมไม่ต้องไม่ต้องโอเคไม่ต้องนะคือเรียนท่านผู้ชมนะฮะทุกพื้นที่ที่เราเดินทางไปเราต้องหาแนวร่วมว่าเรามาร่วมกันทำแบบนี้นะเรามาร่วมกันทำแบบเพราะถ้าทำอยู่บ้านเดียวทั้งประเทศก็ไม่มีประโยชน์อะไรเกิดขึ้นถ้าทุกคนทำจึงจะได้ประโยชน์
ไม่ได้ไม่มีประโยชน์ครับไม่มีประโยชน์เลย ผมไปเจอพี่คนหนึ่งครับชื่อพี่ว่าพี่นิวเคลียร์
ครับ
ไปเจอในตลาดครับแล้วก็พอคุยกับเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขารักอาจารย์ยักษ์มากแล้ว
นิวเคลียร์นี่ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายครับ
ผู้ชาย
ครับผมเขาก็ <laughs> เขาเขาก็เลยเอาที่ดินของตัวเองมาเจ็ดไร่
ครับ
เอามาทำในโครงการนี้
เดี๋ยวเรียนท่านผู้ชมก่อนนะฮะการเอามาร่วมไม่ใช่ว่าคุณต้องขาย
มากมาย ไม่ต้องขายที่หรือว่าไม่อะไรนะฮะ
ยกที่ดินให้ไม่ คุณแค่ที่ของคุณนั่นแหละแต่ทำให้มันเกิดประสิทธิภาพสูงสูงกว่าเดิม
ถูกต้อง และที่สำคัญมันช่วยประเทศนี้ในการที่เขาจะ
จริงๆไม่เกี่ยวกับบอยเขาศรัทธาอยู่แล้ว
เขาศรัทธาอยู่แล้ว ผมจะไปช่วยอะไรเขาได้
พี่ผมครับพี่ผม
พี่พี่คุณนะ
แล้วแต่พี่ดูครับผม
หาลูกค้าได้หาลูกค้าได้ไปชมกันเลยครับ
ก็แล้วแต่พี่ครับ
ผลงานของคุณบอยครับ
วันนี้เนี่ยภารกิจของบอยต้องออกไปประชาสัมพันธ์ให้คนรู้ถึงโครงการนี้ให้มากที่สุดนะฮะแต่ตอนนี้ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับขออนุญาตไปหาอะไรกินนะครับ อร่อยอ่ะหลามไก่นะครับเดี๋ยวไปชิมอย่างอื่นบ้างนะอันนี้ก่อนนะกันนะ มันอร่อยตรงคนป้อนนี่แหละ อืมอันนี้อร่อยกว่าเพราะสาวกว่า อาหารที่บอยไปชิมเมื่อกี้ทั้งหมดนะครับเป็นอาหารที่ปลอดสารเคมีทั้งหมดครับและรสชาติอร่อยมากๆเขาเรียกว่าออร์แกนิก ขอบคุณนะครับอืม ขอบคุณครับ ไปจ่ายตังค์เขาด้วยนะ <laughs> ไปที่ตลาดครับแล้วไปเจอพี่ผู้ชายคนหนึ่งครับพอเจอปุ๊บก็ได้พูดคุยกันแล้วก็แบบเขาก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์ยักษ์เหมือนกันอะไรเงี้ยเอาเหรอฮะ
ครับผม
งั้นพี่ก็ต้องรู้จักเรื่องหลุมขนมครกเป็นอย่างดี
ก็รู้บ้างกำลังศึกษาอยู่ว่าจะ
อ๋อที่บ้านพี่มีที่อะไรบ้างหรือเปล่าอ่ะ
มีที่นาอยู่เจ็ดไร่
เจ็ดไร่
เอาเลยเนี่ยว่าจะให้อาจารย์ยักษ์ไปดูจัดการได้เลยเนี่ยจริงๆ
พูดเป็นเล่น อุ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผมได้ อะไรเรา
สุดยอด
ครับ
สุดยอด คนไทยด้วยกันเฮ้ยเจ๋งอะสิ่งที่เราทำมันมันค่อยๆให้คนซึมซับไปเขาจะรู้ว่าเนื้อที่เขาไม่ได้หายไปจากชีวิตเขานะเขามีที่ทำกินเพิ่มเขาอาจจะมีรายได้เพิ่มก็ได้สุดท้ายถ้าพวกเราไม่ช่วยกันน่ะแล้วจะให้ใครมาช่วยเราอะครับ แล้วตอนนี้ผมก็มาถึงบ้านพี่วิเชียรเรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับพี่วิเชียรครับอันนี้คืออะไรเรามาย่ำฟางเล่นเหรอฮะ
สวัสดีครับ แซนด์วิชแซนด์วิชครับ
แซนด์วิชอะไรแล้ว
เอาไอ้ขนมสามเหลี่ยมอะ
ก็ใช่ผมกินประจำ
นั่นแหละแล้วก็ต้องเอาขี้งัวเป็นแทนแซนด์วิช
แล้วใครจะไปกินขี้วัวล่ะปลาปลากินอ๋อนี่ปลา
เออ ขี้ ปลากิน ครับ
แล้วนี่คืออะไรมันก็ต้องเหยียบไปเรื่อยๆ
ฟางเหยียบเลยเดี๋ยวเอาเอาขี้งัวลงมาอ่าสองคนเราอะอ่า
เดี๋ยวดมก่อน
นี่แหละอาหารปลาเนี่ย
มันก็เหมือนขี้อะไร
เอาค่อยๆโรย
ให้ทั่วๆเหรอฮะ
ทั่วทั่วทั่วเดี๋ยวเป็นชั้นๆไปแล้วเหยียบตัวให้ทั่ว
โรยมา
เอาเอาละน้ำจุลินทรีย์ลุง ผสม
ทำไมต้องใส่จุลินทรีย์ด้วย
เพื่อย่อยทั้งฟางย่อยสลายทั้งอาหารนี่แหละอันนี้จะเป็นอาหารของแพลงก์ตอนอีกทีนึงแล้วปลาก็มากินตัวนั้น
อ๋อ
ก็คือบ้านปลาคือว่าลูกอ่อนของเขาจะต้องมากินตรงนี้
อ่าฮะ
และที่ให้ทำตรงนี้คือว่าต้นลมลมจะพัดไปทางนี้พาแพลงก์ตอนไปหาลูกปลา
ไปอยู่ตรงนู้น
ปลาจะวิ่งสวนมากินแพลงก์ตอน
พี่วิเชียร เราเดินตามศาสตร์ของพระราชาเนี่ย เราเป็นยังไงบ้างชีวิต
มีความสุขครับเกิดมาต้อง แทนคุณแผ่นดิน
ครับ
ถูกไหม
ครับ
อย่าไปฟุ้งเฟ้อ
ครับครับ
ใช่ไหม รู้จักประมาณตนเราได้ เอาของที่เราทำเนี่ยกินด้วยกับมือเราใช่ไหมครับไปขายเหลือจะขายเราก็ไปทำบุญและชีวิตผมก็ดีขึ้นมาตลอด
ครับผมอยากจะได้วิชาอีกหนึ่งวิชาเผื่อผมอดตาย
ปลามายัง
เอ้ยเข้าแล้ว โอ้ติด
เฮ้ยติดไหมติดนี่ไงติด ผักบุ้งติดมาเต็มเลยปลาไม่มีสักตัวเอามาเดี๋ยวผมลองมาอ๋อโอ้ยง่าย
นี่ นี่ เนี่ยอ่าเนี่ยไปเลย
นี่เหรอแวบๆไงล่ะครับผมนั่นไง
เอาได้ ก้มๆหลังหน่อย
หนึ่ง
สอง
สอง
เขาเรียกว่า
เฮ้ยโหยได้ปะเนี่ย
ได้
เดี๋ยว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 
อ่าค่อยๆ อันนี้ออก
ดุกดิกดุกดิก
นี่ขนาดไม่บานนะเนี่ย
เอ้ย หากินได้แล้วตอนนี้ผมก็ไม่ต้องกลัวอดตายแล้วครับไปลงไป แล้วภารกิจสองวันของผมนะฮะก็หมดไปเรียบร้อยแล้วทำอะไรไปหลายอย่างพอสมควรเลยนะครับผลัดต่อไปคือน้องเก้า จิรายุนั่นเองครับน้องเก้าพี่ฝากด้วยนะถ้าทานจะเจอศึกหนักหน่อย
อยากเห็นพี่บอยเต้นไหมครับ
ตายแล
คนชมคนช้ม
ว บรรยากาศก็สนุกสนานดีครับรู้สึกปลาบปลื้มในสิ่งที่พวกเราทำออกไปอะไรเงี้ยฮะเพราะว่าปีแรกคนอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจว่าเราทำอะไรอยู่แต่เขาบอกว่าโครงการนี้ทำกันจริงๆพวกเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นกระบอกเสียงว่าวิธีการทำยังไงให้ชีวิตความเป็นอยู่ได้ดีขึ้น และช่วยแผ่นดินนี้ยังไงบ้างเข้ามาทำร่วมโครงการนี้แล้วจะได้อะไรกลับมาอีกเยอะแยะมากมายเลยโดยเฉพาะทำเพื่อคนไทยด้วยกันนะครับ
โอ้โหบอย ดูเสร็จรู้สึกว่าเขาหล่อขึ้นกว่าเดิมไหม
ดูดีมาก หล่อมากเลยอ่ะ
หล่อมากๆอ่ะ
หล่อมากๆหล่อ
หน้าตาผมไม่เท่าไหร่หรอกแต่ใจผมมาหล่อมาก
สุดยอด ทั้งเมื่อกี้ผมดูผมชอบทุกอย่างผมยกเว้นกางเกงขาสั้นเขาอย่างเดียวผมไม่ชอบเลยอ่ะอย่างอื่นดีหมด
คือ ทำไมอ่ะ
ไม่รู้คืออีกนิดเดียวจะเห็นยางปิ้นแล้วนะพี่นะ
แต่เขาเป็นสื่อที่ดีนะครับเขาหาผู้คนมาร่วมโครงการได้
น่ารักมาก
ครับครับครับ
ฮะ
ใช่ไหมฮะ
ครับครับครับ
แล้วก็เป็นแบบว่าหล่อขนาดว่าแหไม่กลางปลายังวิ่งเข้าใส่แห เรียนถามอาจารย์ครับสมมุติสื่ออย่างบอยหรือใครๆทุกคนช่วยกันบอกปากต่อปากแล้วมีคนบอกว่าผมอยากให้ที่ดินผมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ เราจะทำไหวเหรอครับถ้ามีเป็นพันเป็นหมื่นอย่างที่เราต้องการอย่างเงี้ยฮะ
เฉพาะลุ่มเนี้ยสักแสนราย
อ้าวแสนรายเนี่ยอาจารย์จะไปไล่ออกแบบให้เขาหมดยังไงครับอาจารย์ครับ
มหาวิทยาลัยหนึ่งครับคณะสถาปัตย์ลาดกระบังท่านบอกว่าแสนรายนี่จะยกทีมทั้งอาจารย์ทั้งนักศึกษา
ครับฮะ
มาออกแบบให้เลยฟรี
อืม อ่า
โอ้โหนี่ไม่ธรรมดาครับ
ขอตบมือให้หน่อยครับฮะ
โอ้นี่เป็นความก้าวหน้าอีกอย่างหนึ่งของปีที่แล้วยังไม่มีนะพี่พี่วิเชียรหรือใครๆก็ตามที่ไปทำเนี่ยเขาเขาดีเลยใช่ไหมชีวิต
โอ้ก็ทุกวันนี้ใส่ทองเป็นร้อยบาทอ่ะ
โอ้โหร้อยบาท
เดิน
มาด้วยนะฮะนี่มา
เดินคอ
แล้ว
ด้วยมาด้วย
ตกอยู่เงี้ย
อยู่ไหน
มาด้วยพี่
พี่วิเชียรสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่วิเชียรสวัสดีครับนะฮะ
สวัสดีครับ
เนี่ยคนมีใจพี่วิเชียรคนมีใจ
อ่าน้องก้าว
ครับ
เป็นคนที่สองที่จะทำภารกิจต่อไป
เราเริ่มที่โรงเรียนบ้านท่าเยี่ยมครับพอได้ชื่อว่าเป็นโรงเรียนผมก็เฮ้ยมันก็คงจะแบบ เป็นวัยรุ่นวัยรุ่นเป็นกิจกรรมแบบ
อ่า
วัยรุ่นอ้ามวัยใกล้เคียงกันอะไรเงี้ยครับไปทำอะไรสนุกสนานโอ้โหสไตล์
อ่า ร้องเพลงเต้นระบำกันไป
เด็กๆอะไรเงี้ยครับผมว่าน่าจะสนุกแต่ว่าพอไปถึงจริงๆแล้ววัยรุ่นไม่มีสักคนเลยเป็น เป็นรุ่นใหญ่ครับไม่ได้ใหญ่ธรรมดาใหญ่มาก
ใหญ่
ครับ
คืออะไรใหญ่มากคือคือ
ครับ เด็กเมือง โง่มากโหต้นโคตรใหญ่ ผมทำไม่เป็นเลยฮะ กินข้าวให้หมดนะครับวัยรุ่น ผมขมเนี่ย